ไง คุณคือทันเดอร์สินะ ฉันลิฟฟี่ ยินดีที่รู้จัก
พี่ใหญ่ นายโอเคไหม หน้านายแดงนะ อะอะอะไร ฉันสบายดี
คุณดูตลกดีนะ ทำให้ฉันนึกถึงพี่สาวของฉันเลย
<laughs> เธอมีพี่สาวงั้นเหรอ
ใช่นะ โอ้ฉันลืมเธอไปเลย เธออาจจะหลงทาง
เอ่อ ได้โปรดใจเย็นก่อน แค่ใจเย็นๆ ฉันจะช่วยคุณตามหาเธอเอง
จริงเหรอ
ใช่ แค่บอกมาว่าเธอมีหน้าตาเป็นยังไง
โทษที พอดีฉันหลง ทางอะ
เธอ
นาย
ครั้งหน้าจะไปไหนก็ดูทางบ้างสิ
ฉันบอกให้นายหลบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ช้าแค่นิดหน่อยเอง ฉันเกือบสลบไปก็เพราะเธอเลยนะ
สลบเหรอ ฉันว่านายต้องอ่อนแอแน่ๆเลย ช่างมันเถอะ นายยกโทษให้ฉันก่อนได้ไหม
นี่คือวิธีการขอโทษของเธออย่างนั้นเหรอ เธอนี่มันผู้หญิงน่ารังเกียจ
นายเรียกฉันว่าอะไรนะ ทำไมพี่เป็นแบบนี้ตลอดเลย แต่เขาแต่เธอเป็นคนเริ่มนะ ก็ได้ ฉันขอโทษ
จีส ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นพี่สาวของลิฟฟี่เนี่ย
พ่อ
นี่ฉันบอกแล้วไงอย่าเรียกฉันว่าพ่อตอนอยู่ที่นี่นะ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะ
ก็จริงแฮะ แล้วเธอมีอะไรเหรอ หรือแค่ต้องการพบฉันเฉยๆ
หนูอยากเล่นกับพ่อค่ะ
โทษทีอีวุย เรื่องนั้นไว้ครั้งหน้านะ สำหรับฉันเธอยังคงน่ารังเกียจ เธอทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
นี่สำหรับที่เรียกฉันว่ายายน่ารังเกียจ เฮ้ย ลิฟฟี่ รับ ฉันรับได้ โอ้ฉันรับไม่ได้ โทษทีฮะ
ยา
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออเอา
นี่เป็นความผิดฉันหรือเปล่านะ
งั้นคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ นายคิดว่ายังไงล่ะ
ฉันคิดว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดี
มันมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ
มันค่อนข้างยากที่จะอธิบายอ่ะ
ฉันเห็นด้วยกับเขา เรายังนอนค้างได้ แค่ต้องแยกระหว่างหญิงกับชาย ก็ได้ แต่มันจะไปสนุกอะไรเล่า
เฮ้ย ตื่นเร็ว
โทษทีอีวุย อย่าเศร้าไปเลย อ้า
เงียบๆหน่อยสิ
จีสอะไรของเธอเนี่ย
ฉันแค่อยากจะขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ
นายรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้
ฉันยกโทษให้แล้วกัน ทีนี้ออกไปได้แล้ว
นายก็ควรที่จะขอโทษฉันด้วยไม่ใช่เหรอ
นะทำไมฉันต้องทำด้วย ในเมื่อเธอเป็นคนเริ่มมันก่อนเอง
งั้นก็ ฉันขอถอนคำพูดเมื่อกี้นี้ ฉันรู้นะว่าพี่คิดจะทำร้ายเขาน่ะ มันไม่ใช่อย่างที่เห็นนะ ฉัน ฉันแค่ เออ
นั่นเกือบไปแล้ว โอเค บูสเตอร์ดูสบายดี ฉันไม่อยากจะปลุกเขาขึ้นมาหรอก ส่วนแบ็กกี้เขามีปัญหาที่ต้องจัดการแล้วในตอนนี้ แล้วไงต่อ แค่นี้แหละ ฉันขอออกจากที่นี่
เอลฟี่ นี่เธอเพิ่ง
เธอต้องการอะไรงั้นเหรอ
เออ ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะ ฉันจะกลับไปนอนเดี๋ยวนี้แหละ ฝันดีนะ
วันนี้จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย